จะอัด แผ่นซีดีไว้แจกให้นะครับ ท่านนะครับ ตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ปกครองนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทางนี้นะครับมาทางนี้เรา ห้องไว้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหม่ ท่านประธานคณะกรรมการการศึกษานะครับ ตลอดจนผู้ปกครองทั้งหลายนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ โรงเรียนของเราเพิ่งจัดเป็นครั้งแรกนะครับในรอบหลายปีนะครับเราไม่เคยได้จัดวันนี้ทางโรงเรียนนะครับก็ได้จัดขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจนะครับ ในการใช้ชีวิตที่อยู่ นะครับปีนี้นะครับเราจัดเป็นปีแรกนะครับ บางครั้งนะครับบางคราวบางสิ่งบางอย่างเรา มีสิ่งขัดข้องเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ ใจนะครับในปีต่อไปนะครับ ตอนนี้ท่านผู้มีเกียรตินะครับ แต่ผู้มีเกียรตินะครับก็เรียนเชิญข้างในนะครับแล้วก็เราจะมีครับจัด ต้อนรับโดยการมอบ ให้กับท่านนะครับท่านรองโรงเรียนนี้นะครับรองผู้ในการสำนักงาน เขตพื้นที่ประถมปัตตานีเขต2นะครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนนะครับนักเรียนก็ ต้องมีความสุขภาคภูมิใจนะครับวันนี้เราถ่ายวิดีโอด้วยนะครับตอนนี้กำลังถ่ายนักเรียนก็ ยืน ตามอิริยาบถของนักเรียนนะครับนักเรียนทำอะไรตรงนี้หน้าที่ของนักเรียนอยู่ตรงไหนนักเรียนนำไปด้วยนะครับ
พี่มีเก้าอี้นั่งอยู่ตรงนี้ ของน้องอยู่มุมนั้นก็ได้แล้วแหละนะ เพราะว่ามันจะเห็นอย่างนี้นะ
ครับ ระวัง
คือรายการที่ผลงานนักเรียนก็เป็นกิจกรรมของสหกรณ์โรงเรียนนะครับโดยการนำของนะครับโดยนักเรียนคณะครูนะครับ
มามาท่าน
ร่วมกันจัดโครงการกิจกรรมสหกรณ์นะครับ ผลงานที่ท่านผู้มีเกียรติและ ในการนวดแผนไทยนะครับนวดแผนไทยนะครับ มีที่ประคบนะครับมี น้ำมันนวดสมุนไพรนะครับโดยการร่วมมือ ระหว่างวิทยากรกับชุมชนนะครับ ประเดี๋ยวนะครับผู้ปกครองนะครับจะถ่ายรูปนักเรียนนะครับซุ้มไหนก็ถ่ายนะครับแล้วนักเรียนจะออกไปไหนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปหมู่นะครับรูปหมู่โดยท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะ พร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับถ่ายหน้าอาคารเรียนนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับส่วนนะครับ ที่อัดวิดีโอไว้นะครับจะลงแผ่นนะครับมอบให้กับผู้ปกคร ไปนะครับไปดูนะครับไปดูนะครับ ไปดูคนละแผ่นหนึ่งนะครับ คนละแผ่นนะครับจะลงไว้นะครับเพื่อให้ท่านไปดูนะครับ ไปดูไว้เป็นที่ระลึกในปีการศึกษาที่นักพูดของท่าน ครับหลังจากที่ท่านประธานและผู้มีเกียรตินะครับเดินชมตรงนี้เสร็จนะครับ ก็จะให้ไปถ่ายรูปหมู่นะครับ ตอนนี้นะครับ คณะ ตัวแทนตัวแทนทั้งหมด30ตัวนะครับ30ตัว40ตัวนะครับก็ของผู้มีเกียรติด้วยนะครับถ่ายรูปหมู่นะครับส่วนตอนนี้ ที่นักเรียนกำลังอยู่นะครับบัณฑิตน้อยแล้วจะถ่ายรูปหรือเปล่านะครับเรามีซุ้มถ่ายซุ้มนะครับจะเป็นซุ้มไฟซุ้มศาลาได้นะครับเรามี พนักงานนะครับนักเรียนนะ ไว้บริการที่จะนวดนะครับไม่คิดค่านะครับไม่คิดมูลค่าแต่ได้เป็นกำลังใจนะครับได้นะครับ ถ้าท่าน เหนื่อยนะครับกระหายคอแห้งหิวน้ำจะกินลูกชิ้นจะกินข้าวโพดนะครับเราลูกชิ้นจัมโบ้เรามี นะครับเรามีบริการนะครับไม่แพงนะครับอุดหนุนสหกรณ์โรงเรียนนะครับ ส่วนนักเรียนนะครับที่จะแสดงนะครับไปเตรียมตัวในลานไฟได้เลยนะครับได้อะไรได้เลยนี่นะครับหลังจากคณะครู นักเรียน ตลอดจนบุคลากรต่างๆนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาให้เกียรตินะครับในการจัดงานในวันนี้ครับที่โรงเรียนนะครับ ครับ ที่ไม่สำเร็จในบางส่วนนะครับท่านมองแล้วว่าน่าจะติชมนะครับ ท่านทางโรงเรียนยอมรับนะครับก็ต้องไปปรับปรุงต่อไปนะครับปีหน้าเราจะจัดนะครับยิ่งใหญ่กว่าปีนี้นะครับปีนี้เราเป็นปีแรกนะครับที่เราได้จัดนะครับ จากผลงานทั้งหมดที่ผ่านมาใน1 ปีนะครับที่เห็นรายการวันนี้นะครับเราร่วมกันจัดนะครับโดยนักเรียนนะครับคณะครูนะครับตลอดจนพนักงานโรงเรียนนะครับ เราได้จัดกิจกรรมขึ้นมาวันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไปไหน ธรรมชาติเป็นธรรมชาติเลยครับ ความคิดเห็นจะถึงระดับสูง ตรงนี้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของผู้ปกครองนักเรียนนะครับดูหน้าตาผู้ปกครองนะครับนักเรียนมีความสุขมากๆเลยนะครับคุณครูนะครับ ดูดีใจนะครับต่อไปครูจะจัดโครงการนี้ขึ้นมาอีกใหม่นะครับ เดี๋ยวจะข้อบกพร่องต่อไปนี้ทางคณะครูนะครับก็จะนำไปปรับปรุงครับ รอหน่อยนะครับรอหน่อยนะผู้ชาย ครับผู้หญิงก็สวยมองกล้องมองกล้อง ออกทีวีด้วยวันนี้ ครับ
Tetapi sebaliknya tiada terlaksana. Bahagia tiada bersambung lagi, hatiku pasrah dalam mencari mimpi.
Tengok
Tetap
Dia mau berapa tanah?
Memahaminya
Dah.
Bercerai
Oh, Oh,
badan, atau
<laughs>
nyawa
บ่เสียใจเลย ที่เคยอกหัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาหักคือเจ้า อายเคยเสียใจ จนต้องอาศัยน้ำมาเอา อกหักจากคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ ก็สวยเลิศเลอ แต่มีน้ำใจ เปลี่ยนมาเอาใจใส่ ผู้ชายโลโซนาเซอร์ คนจนมอสอ เจ้ายังคนหาความหล่อเจอ แผลเจ็บ จากดาวรักเธอ เธอเอารักแท้เป็นยา
นะครับสำหรับวันนี้นะครับ โรงเรียนมีความภาคภูมิใจนะครับ ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ มีความสุข ที่โรงเรียนจัดในวันนี้ ความสุขของนักเรียนความสุขของผู้ปกครอง โรงเรียนจัดให้นะครับ ปีนี้เราจัดเป็นปีแรกนะครับ ปีต่อไปเราก็คงจะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาอีก เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้เห็นความสำคัญของการศึกษาครับ
มารู้สึก เริ่มเข้าใจฟ้า
สำหรับนักเรียนนะครับในปีนี้ที่เข้าร่วมโครงการ นักเรียนชั้นอนุบาล2 12 คน นักเรียนชั้นประถม3 คนนะครับ
รักที่ผ่านมาเคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ แท้จริงถูกฟ้าแนะนำ ให้อ้ายช้ำรอคนใช่กว่า